นะบางที่พี่น้องเข้าใจว่ามาชานทำบุญไปปั๊บได้เลยชานทำบุญไปปั๊บได้เลยไม่ใช่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ เราทำไปปั๊บนี่กว่าที่ถูกกลั่นกรองจนกระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จดบันทึกผลบุญหายนี้มีองค์ประกอบเงื่อนไขกติกามากมาย กว่าที่จะได้ผลบุญพี่น้อง มันไม่ได้ง่ายเลย แต่ถ้าทำนี่ง่าย นี่ผมต้องเรียนชี้แจงพี่น้องกันและท่านนี่มาเมนเดี๋ยวพี่น้องไม่บอกมาเลี้ยงเลยชวนในทำบุญปักเดียวเนาะทำเลยไม่รู้ได้ไม่ได้ตอนนู้นพี่น้องโยนเสร็จแล้วบอกไม่บอกมั้ง เสียท่าลาวผมพี่น้อง บอกตัวเลยพี่น้องว่า ทำให้มากดีนะไอ้คาถาบาท700,000นั้นได้เลยเนาะ คอยว่ากันหลายมาเหม็นว่านั้นเพิ่มได้เลยพี่น้องนะอย่าถือคาถาบาท70อยู่ เราทำไปพี่น้องครับ ทำเลวทำลาวเราอย่าเบื่อย่างกันละบางคนนี่ฉันทำเลยคดีนึงก็มาเก็บเลยล่ะมัสยิดโน หายไปแล้วพี่น้องอย่าง10 บาทโลหาย10 บาทอย่าง20 บาทหาย20 บาท5โครงวันนี้ค่ายขี้ยางได้มาเอาหายสักร้อยหนึ่ง เนี่ย ถามว่าการทำบุญนี่พี่น้องครับการซอดาเกาะห์นี่ โดยเรามารวมลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของนักเรียนพอโนเนี่ย กำไรเป็นญาริยะห์ไล่รินอย่างมหาศาล ผมสมมติพี่น้องเนี่ยนี่คงจะเป็นปอโนที่บาบอกแกทำไว้เด็กผักเลยเนาะ เรารวมลงทุนสร้าง เด็กมาพัก เราคนหนึ่งพี่น้องครับเป็นสาเหตุให้เด็กคนนี้ ได้รับอิลมูเป็นคนที่อาลิม ทำโปรลามาอยู่กับบาโบนี่หลายคนเด็กๆนักเรียนพี่น้องครับนามาศึกษาอยู่ มีสักคนหนึ่งซึ่งได้รับฮิดายัตทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหากว่าขอเพียงสักคนหนึ่งพี่น้องครับ ที่ได้รับฮิดายัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยสาเหตุเราเป็นส่วนรวม วันอาคิเราะห์เนี่ยเราได้ผลบุญกำไรอย่างมหาศาล มันมีหะดีษบทหนึ่งพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งท่านมุอาซ บินญาบัน ไปประกาศดะวะห์นาศาสนาที่เยเมน ท่านนบีกำชับวักหนึ่งว่าละอายะดียาบิกะ รอจุลุนวาฮิดุนไครุมินัดดุนยาวะมาฟีฮา ฉันไม่สั่งไรนบีว่ามุอาซเอ้ยว่า ท่านไปเผยแพร่ศาสนานี่ด้วยสาเหตุฐานนั่นแหละไม่ฟังว่ามีเพียงคนเดียวได้รับฮิดายัตทางนำ จากบุตรหลานเยาวชนของเราเทวาละหมาดไม่ถูกพี่น้องครับพ่อมาอยู่พ่อโนได้ละหมาดถูก ได้อ่านกุรอานออก ได้รับทางนำ คนเดียวนี่พี่น้องไครมมินัดดุนยาวามาฟีฮานบีว่าถ้าเทียบผลบุญกันแล้วพี่น้องครับมากกว่าดุนยาและสรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในโลกดุนยานี่ล่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าลงทุนน้อยพี่น้องแต่กำไรมาก เอ๊ะนี่ถ้าว่าก็เปิดบริษัทรวมลงทุนนี่มาเหม็นนะลงทุนรวยได้กำไรพันหนึ่งนี่ผมว่าพี่น้องตรงนี้เนี่ยจักหมดแล้วนี่ ถ้ามีบริษัทหนึ่งตัวแทนเซี่ยวมาพี่น้องบอกกับพี่น้องว่าพี่น้องทุกท่านกับรวมลงทุนเคยลงทุน100 บาทได้กำไร 1,000 บาทต่อ1 เดือน อ่ะผมว่าพี่น้องลวงกันไม่เลยหรือเปล่านี่ ปาตาโบโรกันได้มั้ยแม่น
มันปณีบ่ทันเนาะ
ครับ
มันลำบากละบุญตุหันนี่มันแลไม่เห็น
ครับ
แต่ว่าใช้ปรับเล่นพันนี่ผมว่าน่าว่า ตีบบ่มาเนาะใช้ไม่โจต่างบาท นะครับ
ครับ
อันนี้มันแลไม่เห็นพี่น้อง บ่แลไม่เห็นบ่ทันต่อขนาด
นะ กลับเลยไม่เห็นนะ แต่ผมเชื่อแน่ว่าเราทานต่างหลายพี่น้อง เล่เห็นด้วยมาโตหาตีตาใจพี่น้อง ตาใจ พี่น้องเราเชื่อและก็อย่ากินแน่นอนพี่น้องครับอย่าลืมว่าการที่เรารวมลงทุนใน สถาบันศึกษาปอโนนี่พี่น้อง เด็กที่ร่ำเรียนอินมูมีวิชาความรู้คามีในพื้นที่บ้านของพี่น้อง นี่กำไรท่านอิหม่ามเอง รุยานินบีศ็อลลัลลอฮุได้บอกว่าในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีบอกว่าอิซามัรรอมุตะอัลลิมุนอะลากอรยะติน คนเรียนอินมูชารอีพี่น้องเด็กโตปากีเด็กเขาเรียกว่าเด็กปอโนนี่เนาะ มันเดินผ่านกอรยะกำปงหมู่บ้านเราดอก เนี่ย รอฟาอัลลอฮุอัลลอฮฺตะอาลายก นะอาซาบัลกอบเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ยกอาซับพี่น้อง อัรบะอีนะเยามันมิมบะกอมิมมะกอบิริตินกันกอรยา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกอาซับชาวกูโบพี่น้อง40 วัน ถึงแม้จะเป็นหะดีษดอเอฟสักที่ก็ตามพี่น้อง ในแนวทางอะลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ของเรานี่เอามายึดถือได้ปฏิบัติได้ นี่อย่าไหวเลยพี่น้องโตปากีนี่บ่มันตังปอนอตรงนี้มีเด็กนักเรียนที่เดินโผกสะบันเดินผ่านในหมู่บ้านเรานี่พี่น้อง อัรบะอีนะเยามันโบเช่ากูโบพี่น้อง ได้ผลประโยชน์ พี่น้องลงทุนตรงนี้ให้เกิดสถาบันตรงนี้ให้เด็กลูกหลานมาร่ำเรียนศาสนาพี่น้องอย่าลืมเสียนันทาวกับว่าเราได้ช่วยเหลือชาวกูโบด้วย ป้าของเราหมาของเราที่อยู่กูโบพี่น้องครับ ได้รับผลประโยชน์ด้วย นี่ขนาดว่าเดินผ่านท่านอิหม่ามเห็น นะคุณค่าถึงขั้นนี้พี่น้องครับ นะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เราก็ต้องใช้ อะไรเขาเรียกว่า เอาความพยายามตั้งใจ ที่จะเก็บเกี่ยวผาผลบุญดังกล่าวนี้ไปสู่ในโลกอาคิเราะห์ เอ๊ะนี่เหมือนไทยมันเห็นว่าเหล็กดีเนี่ยถ้าทำปั๊บมันลื่นลงมานี่ หรือไม่คาทาเล่โบบัญชีได้นะเนาะนะเหมือนโรเล่อะไรละพี่น้องแอปในโทรศัพท์บัญชีนะเนาะเล่ที่โอนมาเท่าใดเนาะได้เท่าใดนี่ถ้าผลบุญทุกเพื่อเช่นนี้พี่น้องครับ นาว่าโอ้ยนา แป๊บเดียวพี่น้องนาคงที่จะสำเร็จ และอีกประการหนึ่งพี่น้องครับ มีหะดีษอยู่บทหนึ่งพี่น้อง ท่านนบีว่าอุมัตของฉันนี่อุมมาตีนี่อุมมะตนอุมมะตนมารจูมะตนเนี่ย อุมัตของฉันเป็นอุมัตที่น่าเห็นดูมากๆน่าสงสารเวทนานบีว่า ตะดะคูลูกูบูรอฮาบิซุนูบิลกันจิบาลี เวลาเพื่อนห้ามพาไปกูโบนั้นพี่น้อง แบกบาปนี่พาบาปพาโดโซนี่พี่น้องกันจีบานเหมือนกับภูเขา เนี่ย พอไปอยู่ในกูโบสพี่น้องครับ บาปที่ติดตัวไปนี่หมาประดุจดังภูเขานี่ว่าตัครูจูมีนัลกูโบส แต่พอว่าออกจากกูโบไปท่องพระดังมาชาตินี้ ว่าก็ดกูฟีรอลาฮา บาปนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดให้หมด ยังลาพี่น้องนะเราต้องยอมรับว่า ไม่ได้เตาบัตพี่น้องเสียชีวิตเสียก่อนบาปกติด ผมเน้นเป็นประจำย่อมเป็นเรื่องเตาบัตเนี่ยเพราะพี่น้องเราไล่ทานเข้าใจผิด และก่อนนั้นเนาะพี่น้องนะสมมติว่าเราเคยทำผิดเราเคยทำบาป แต่พี่น้องว่าฉันเตาบัตเร็ว พอเช็คไปเช็คมาอิหม่ามเห็นไม่ได้เตาบัตที่ ยีเด่นเพราะว่า พี่น้องหยุดจากการทำบาปดอก ยังไม่ได้เตาบัต เนาะ แต่ว่าขณะเดียวกันเอาถ้าพี่น้องว่าเอาถ้าสมมุติว่าเสียชีวิตไปแล้วตายในสภาพมีบาปอยู่ในคูโบทุกอาซับทุกอะไรก็แล้วแต่ แต่พอวันกิยามะห์นั้นพี่น้องออกจากกูโบสนี้ว่ากอดกูฟีรอลาฮาอัลลอฮ์โปรดบาปให้ โดยสาเหตุอะไรพี่น้องบิอิสติกฟาริลอะฮยาลิลอัมวาตประการที่หนึ่ง คนเป็นมีชีวิตอยู่ข้างหลังนี้ขออภัยโทษให้กับมายัดในโบ ถึงพี่น้องเอาใครมาก็อิสติกฟารพี่น้องลงเล่นลูกหลานเราแต่ เราไม่ได้ว่าลูกหลานพี่น้องลูกหลานเคยเล่นนอนลูกหลานบัวเราทางเพศนั้นท่านอิหม่ามเอ็นบอกแล้วว่าเที่ยงอะไรวะ5 เม็ด5 เม็ดนี่ไม่พลือเลย ไม่ผิดกฎหมาย ข้าวออกมาทุกวันพี่น้องพอ5 เม็ดไม่ผิดกฎหมายออกมาเรกๆฉลองเลย5 เม็ดนะที่ผ้าดาบที่เดินควันอยู่รอบเดินพี่น้อง ถึงพี่น้องครับลูกหลานของเราข้างหลังต่อไปนี่ สังคมคอยเสรีเปิดกว้างปันนี้พี่น้องยาเสพติดโอเคเรื่องอิหม่ามเอ็นว่าสมรสเท่าเทียมโอเคโน่นนี่นั่นนี่ ลอตเตอรี่มาตรงเล้งเรียแล้วนะก็ซื้อกันได้เลยแต่พวกเราก็ดมๆอยู่เหมือนกัน พี่น้องที่นี่ยังไม่ดูยี่ ผมแรงเรื่องลอตเตอรี่เลยพี่น้องครับจำติดใจทุกที่ เมียลงจากรถพี่น้อง ขับรถไปถึงจอดปั๊บไปธุระบังเอิญไปจอดแค่กับที่เขาขายลอตเตอรี่นั่นเลย พอทำชาชีเปิดตู้ลงพี่น้อง เมืองคาพวกเราเนี่ยแหละผู้หญิงสองคนมุสลิมาคลุมผ้าคลุมหัวสวยเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละ คนนึงว่าลีกันเลย
บ่ฉัน บ่สารีไปแล้ว
ครับ ครับ
อันแหละบ่สารีสกิดแต่ว่าโลมานู่นแหละ นะเวลาเขาอันไม่อันนั้นลาว
ถ้าสองคนก็เดินนาว่าไม่รู้เขามุชาวารัตเลยพี่น้องนะว่าเอาใบไหนดี ไอ้คนนึงฉี่ใบนั้นไอ้คนนึงฉี่ใบนี้ ผมก็จะเปิดตู้ลงจากรถพี่น้องครับเพลงใจมันแต่นี่มั่มเอ็นว่าดิสารบัญมันวิ่งอยู่บนหัวศีรษะนี่พี่น้องเอ๊ะเหมือนลงไม่ลงนะฮะเดี๋ยวเสื้อความตกใจพี่น้องอะ เลยขนังในรถนั้นเดี๋ยวไอ้ก็เช็ดก่อนกันนั่น ผมว่าไม่ซื้อว่าท่านนี่มั่มเอ็น เล่ชัดๆด้วยสองสายตา จากเบียร์ใจปั๊บใส่กระเป๋ารูดซิป มาชาอัลลอฮ์พี่น้องเนี่ยมันกับบุญยิ่งบัวโรบเนี่ยกลุ่มปาดาวะเรียบร้อย ก็ลงสื่อ เนี่ยสื่อ ถึงเพราะฉะนั้นเมื่อสังคมมันถึงขั้นนี้พี่น้องครับเราอยู่ในกูโบต่อไปในอนาคตนี้ถ้าลูกหลานของเรามาปลูกฝังให้เรียนปอโนอย่างน้อยพี่น้องมันนึกถึงหมานึกถึงปะนึกถึงป้าแกมาแกอิสติกฟารขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา ไอเราไปอยู่ในกูโบพี่น้องกับปลดบาปได้เลยไหมไม่มีแล้วพี่น้อง นะว่าไลซาลิลอินซานอิลลามาซาอาที่ว่านี่จบแล้วพี่น้องไม่มีแล้วเราทำไรไม่ได้เลยในลุงกูโบ หวังโบโลกล้านของเราอย่างน้อยหนึ่งมันพี่น้องกับมันอิสติกฟารขอดุอาให้ เอาโบเราลาพี่น้องนี่พ่อแม่เราในกูโบลาพี่น้อง โบเรากับอิสติกฟารขอให้แก่เขาไปลบล้างบาปให้แก่เขาได้ นี่วิธีการพี่น้อง และประการที่สองวัดซอดากอตนบีว่าคือซอดากอ พี่น้องทำไปเลยซอดากอพี่น้องเนี่ยละของบัวมานสร้างปอดอกับพี่น้องโอนมาพี่น้องที่จะให้ซดพี่น้องซอดากอแต่อย่าลืมพี่น้องกับซอดากอของฉันครั้งนี้ยาอัลลอฮ์ผลบุญนี้ ให้กับปากของฉันด้วยในกูโบให้กับหมาของฉันด้วยในกูโบ พี่น้องตรงเนียน นี่ผมเน้นย้ำเป็นประจำรู้สึกว่านางกับอิหมัมเอ็นไล่เวทีแล้วนี่นะพอเล่งถึงเรื่องนี้พี่น้องกลัวว่าพี่น้องเราลืม เพราะถ้าเราไม่เนียดพี่น้องกับผลบุญที่เราซอดากอไปข้าได้เกเรา ถ้าสมมติว่าได้นั่นเลยเนาะนะแต่ตัวเมียก็บรรลุอาลัมเลยแต่ถ้าได้ก็คือได้เกเรา แต่พอเราเนียดว่ายาอัลลอฮ์นะผลบุญนี้นี่ที่ฉันซอดากอ100 200นี่ยาอัลลอฮ์นะให้ถึงไปป่าของฉันหมาของฉันคนนั้นคนนี้ที่ฉันของใจ พี่น้องถามว่าบ่เหลือถ้าว่าร้อยหนึ่งหายไล่คนได้ไหมล่ะได้พี่น้อง นี่พี่น้องสงสัยนึกว่าร้อยหนึ่งปันกันไม่พอได้พี่น้องหายไปแล้วนะไม่ขาดทุน ไม่ขาดทุนเหลือถึงถ้าไม่ใช่ญาติเรานี่หายได้ไหมล่ะผลบุญคุณข้างๆบ้านตีท้ายได้พี่น้องนะ ซากวยปันให้เผื่อนไม่ได้เนาะ หายได้ เพราะฉะนั้นนะประการที่สองพี่น้องนบีว่าวัสซอดากอตนะเราซอดากอเราทำผลบุญ สามวัดดุอา พอเราทำผลบุญอย่าลืมย้ำพี่น้องว่าที่เราทำไปอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบล้างบาปทางไล่เลแก่ชาวคูโบผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และประการที่สามพี่น้องที่ลบล้างบาปได้วัดดุอาอูก็คือการโคดุอา การโคดุอา นะถ้าพูดถึงเรื่องดุอานี่พี่น้องนะ พี่น้องไปเลยชั้นโคภาษาไทยได้ไหมอันนี้สมาคำถามท่านน้อย โคภาษาไทยได้มั่งไม้โคในใจได้มั่งไม้โคและพี่น้องได้ทั้งสิ้น นะยาอัลลอฮ์นะขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดบาปมาของฉันโดยเถิด นะเราบิวฟิรลีวะลิวาลิดัยยาวะรฮัมฮูมากามารบบายานีโซกีโร นี่ผมว่าพี่น้องที่นี่จำไม่เลียนี่ พอผมมาทุกที่เทปนี้พี่น้องจะนั่งเต็มใบใจมาเมนพี่น้องที่นี่ใจความสนใจในเรื่องอิลมุวิชาความรู้ ดูอาพี่น้อง แต่ยังเหมือนกันท่านอิหม่ามเอ็นดูอานี่ต้องระวังนิดนึงผมก็เคยเตือน ดูอาเลวฮารัมพี่น้องบาปก็มี ดูอาที่ว่าบาป เช่นเราไปดูอาในสิ่งที่เขาเรียกว่าเมจาลอฮีอาดัต ขอในสิ่งที่ผิดอาดัตพี่น้องครับ เช่นเรารักพ่อแม่ของเรามากเนาะ เสร็จแล้วโมนี่ตามอาดัตของเพศของโมพี่น้องเขาวีนี่ใช้เลววีเจเลวว่าโรคนี้ระยะสุดท้ายต้องตายแน่นอน คิดตามอาดัตเลยเนาะ เราไปขอให้หายก็ถือว่าฮาราม ไฟที่มันร้อนนั้นพี่น้องอาดัตของไฟนี่มันร้อน ยาอัลลอฮ์ขอให้ไฟนี้เย็นสักที่เนาะชานี่เผาปลนไม่ร้อนเร่งนี่โบภาษาคนยางเหลวเดือนสี่เดือนห้าแต่มันร้อน ยาอัลลอฮ์ขอให้ไฟกองนี้อย่ามันร้อนเลยชานี่ไป เพราะว่าเม็ดเถียงนี้ ไอ้นี่ฮารัมนั่นพี่น้องเขาเรียกว่าไปดุอาเทเมจาลอฮีอาดัต ขัดแย้งกับอาดัตปกติวิสัยของมนุษย์ที่เกิดขึ้น นะ และสุดท้ายพี่น้องครับที่ไปลบล้างบาปได้ในกูโบวากิโรอาติลกุรอานเราอ่านกุรอานให้ นะเป็นช่องทาง ก็พี่น้องเลือกเอาทั้งหมดอะไรมั้งแม่น เราอ่านกุรอานจะอัลลอฮ์พุลบุญนี้ให้กับผู้ตายในโบอัลลอฮ์ลบล้างบาปให้เราขอดุอาอัลลอฮ์ลบล้างบาปให้เราซอดาเกาะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลบล้างบาปให้หรือเราอิสติกฟาร์ขออภัยโทษ เอาเลยถ้าเราไม่ขอเองพี่น้องใช้ตัวช่วย ในตัวช่วยพี่น้องเนี่ยลูกศิษย์บ่มัน เราทำบุญให้กับบรรดาตอลิบัลอิลมีพี่น้องอย่าลืมว่ามาลาอิกัต หนึ่งองค์ไม่ใช่ อิสติกฟาร์ให้แก่เราจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ เนี่ยถึงเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ นะทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้เพื่อต้องการสื่อไปยังพี่น้องทุกท่านว่าเราอย่าเบื่อพี่น้อง นี่อย่าเบื่อกับการที่ว่าช่วยเหลือเลยค่ะทำบุญ แต่วันนึกทีหนึ่งพี่น้องก็โทษเทเหมือนกันเลยท่านอิหม่ามเอ็นผ้าไข่เบื่อ นี่บัตรงานถึงเลยล่ะอันนี้บัตรโนถึงเลยแล้วเนาะ หน้าหมากเร่งเนาะ ทำพลือพี่น้องนะปั่นกันเลยเนาะนะ10 บาทก็ให้นะ5 บาทยังกะโรให้20ยังกะโรให้แต่อย่าลืมทั้งหมดทั้งมวล เราทำเพื่อตัวของเรานะเพื่อตัวของเรา นับสี่นับสี่พี่น้องครับตัวใครตัวมัน
ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์